สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มคริสเตียนกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือคณะคริสตจักรของพระคริสต์หรือว่า Church of Christ ครับ
สวัสดีค่ะ
คือเอกสารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยอื้อหือข้อมูลแน่นมากครับ ครอบคลุมตั้งแต่ประวัติ ความเชื่อ ไปจนถึงโครงสร้างเลย แต่พออ่านดูแล้วเนี่ยมันมีหลายจุดที่ดู จะว่ายังไงดีอะดูย้อนแย้ง ดูน่าประหลาดใจเต็มไปหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ มีความเฉพาะตัวสูงมากๆเลย
ครับผม เลยอยากจะตั้งโจทย์ของการคุยกันวันนี้ ให้เหมือนการไขปริศนาเลยว่า อะไรคือแนวคิดหลักแค่หนึ่งเดียว ที่มันสามารถอธิบายได้หมดเลยว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงเชื่อว่าการรับบัพติศมาจำเป็นต่อความรอดทำไมบางกลุ่มถึงร้องเพลงนมัสการโดยไม่มีดนตรีเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วก็ทำไมคริสตจักรของพวกเขาถึงไม่มีสำนักงานใหญ่ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันยังไง เราจะมาหาคำตอบกันครับ
น่าสนใจมากค่ะ
เอาล่ะครับ ปริศนาแรกที่เจอเลยก็คือเรื่องจุดกำเนิด ผมเอ่อสับสนนิดหน่อยครับ ในเอกสารหน้าหนึ่งบอกว่ากลุ่มนี้เริ่มโดยสองพ่อลูกตระกูลแคมเบลที่อเมริกาเมื่อร้อยกว่าปีก่อน คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก แต่อีกหน้าหนึ่งกลับบอกว่าพระเยซูเป็นคนตั้งเมื่อปีคศ สามสิบสาม ตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ครับ ข้อมูลผิดหรือว่าผมเข้าใจอะไรผิดไป
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือจะเรียกว่าเป็นกุญแจดอกแรกในการไขปริศนาทั้งหมดเลยก็ได้ สิ่งที่ดูเหมือนมันขัดแย้งกันเนี่ย จริง ๆ แล้วในมุมมองของพวกเขา มันไม่ได้ขัดแย้งกันเลยนะคะ แต่มันเป็นหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าขบวนการฟื้นฟู หรือ restoration movement ที่สองพ่อลูกแคมเบลเป็นผู้นำนั่นเองค่ะ
ขบวนการฟื้นฟู
ใช่ค่ะ คือเพื่อให้เห็นภาพง่าย ๆนะคะ ลองนึกถึงการปฏิรูปศาสนาของมาร์ตินลูเทอร์ อันนั้นเขาเรียกว่าการปฏิรูปหรือ reformation มันเหมือนกับการ renovate บ้านเก่าที่ผุพัง ทุบบางส่วนทิ้ง ซ่อมแซมส่วนอื่น แต่โครงสร้างเดิมๆมันยังอยู่
ครับครับ นึกภาพออก
แต่ขบวนการฟื้นฟูนี้ต่างออกไปค่ะ เขาไม่ได้ต้องการ renovate แต่ต้องการรื้อฟื้นหรือ restoration เปรียบเทียบก็เหมือนการรื้อบ้านหลังนั้นทิ้งทั้งหมดเลย รื้อจนเหลือแต่ฐานรากเดิมแท้ๆที่สร้างไว้ตั้งแต่ศตวรรษแรก แล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาตามพิมพ์เขียวโบราณเป๊ะๆทุกกระเบียดนิ้วเลย
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ คือพวกเขาเชื่อว่าศาสนจักรตลอดเกือบ สองพัน ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการต่อเติมเสริมแต่งจนเพี้ยนไปจากเดิม เขาก็เลยพยายามจะลบทิ้งทั้งหมด แล้วกลับไปที่จุดเริ่มต้นจริง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ดังนั้นในมุมของเขาเนี่ย การตั้งกลุ่มโดยพ่อลูกแคมเบลปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก มันเลยเป็นแค่จุดสตาร์ทของขบวนการ ที่จะพาทุกอย่างย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นจริง ๆ ซึ่งก็คือคริสตจักรที่พระเยซูตั้งในปีคศ สามสิบสาม นั่นเอง เขาจึงมองว่าตัวเองคือคริสตจักรศตวรรษแรกที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาใหม่
ๆ มิน่าล่ะครับ
และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ข้อมูลบอกว่าพวกเขาไม่ชอบให้ใครเรียกว่าโปรเตสแตนต์ด้วย
อ๋อ
เพราะว่า
เพราะคำว่าโปรเตสแตนต์มันมาจากการประท้วงหรือ protest คาทอลิก แต่พวกเขาไม่ได้กำลังประท้วงใคร เขากำลังกลับไปหาสิ่งที่เก่ากว่านั้นอีกค่ะ
โอเคครับ แนวคิดเรื่องการรื้อฟื้นนี่น่าสนใจมาก แต่ว่าในทางปฏิบัติมันทำได้จริงเหรอครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคริสตจักรศตวรรษแรกหน้าตาเป็นแบบไหนกันแน่ มันไม่เสี่ยงต่อการที่เราจะเอาความคิดของยุคสมัยเรา ไปตีความพิมพ์เขียวโบราณนั่นหรอครับ
เป็นคำถามที่เฉียบคมมากค่ะ และนั่นคือความท้าทายหลักของพวกเขาเลย คำตอบของพวกเขาก็คือ พิมพ์เขียวที่ว่านั้นมีอยู่จริงและชัดเจนมาก นั่นก็คือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ เขายึดมั่นในหลักการที่ว่า ถ้าไม่มีเขียนไว้ก็จะไม่ทำ ถ้าไม่มีแบบอย่างจากสมัยอัครทูตก็จะไม่ปฏิบัติ ซึ่งหลักการนี้มันนำเราไปสู่ปริศนาชิ้นต่อไปได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพิมพ์เขียวของพวกเขาก็คือพระคัมภีร์ ในข้อมูลบอกว่าหัวใจของพวกเขาคือหลัก พระคัมภีร์อย่างเดียว หรือ Sola Scriptura ฟังดูเผินๆก็เหมือนเป็นหลักการของโปรเตสแตนต์ทั่วไปนะครับ แต่สำหรับคณะนี้มันมีความแบบสุดโต่งหรือแตกต่างไปจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
แตกต่างกันที่ระดับความเข้มข้นเลยค่ะ ในขณะที่โปรเตสแตนต์ส่วนใหญ่ ยอมรับหลักข้อเชื่อหรือ creeds หรือคำสารภาพความเชื่อหรือ confessions ที่ถูกเขียนขึ้นมาในภายหลัง เพื่อสรุปคำสอนสำคัญสำคัญ แต่คณะคริสตจักรของพระคริสต์ปฏิเสธเอกสารเหล่านี้ทั้งหมดเลยค่ะ เขาจะพูดประมาณว่า เราไม่มีหลักข้อเชื่ออื่นใดนอกจากพระคริสต์
แต่ที่น่าแปลกคือ ทั้งๆที่บอกว่าไม่มีหลักข้อเชื่อเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ข้อมูลที่เราได้มากับ list ความเชื่อเฉพาะทางของพวกเขาได้เป็นข้อๆเลยนะครับ เหมือนกับว่าเขามีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ และนี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจมาก ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย กลุ่มคนที่พยายามจะมีหลักข้อเชื่อใด ๆ เลย มักจะลงเอยด้วยการมีชุดความเชื่อที่ไม่เป็นทางการ ที่แข็งแกร่งและเข้มงวดกว่ากลุ่มที่มีหลักข้อเชื่อเป็นทางการเสียอีก
โห ทำไมล่ะครับ
เพราะเมื่อทุกคนตีความจากพิมพ์เขียวเดียวกัน ก็จะเกิดเป็นความเข้าใจร่วมกัน ว่าการตีความแบบไหนถึงจะถูกต้องอะค่ะ
พอจะมีตัวอย่างความเชื่อที่ว่านี้ไหมครับ ที่มันเกิดจากการตีความพิมพ์เขียวแบบสุดโต่งของพวกเขา
มีชัดเจนในเอกสารเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือความเชื่อที่ว่าความรอดสามารถสูญเสียไปได้ ซึ่งอันนี้จะสวนทางกับโปรเตสแตนต์สายคาลวินนิสต์ส่วนใหญ่ที่เชื่อว่าถ้าได้รับความรอดแล้วจะคงอยู่ตลอดไป
อือหือ
อีกเรื่องก็คือมุมมองเรื่องยุคสุดท้าย ที่พวกเขาเป็นแบบไม่มียุคพันปี หรือ Amillennial ซึ่งก็เป็นแค่หนึ่งในหลาย ๆ ทฤษฎีการตีความเรื่องนี้ นี่แสดงให้เห็นว่าถึงจะไม่มีกฎแต่ก็มีแนวทางการตีความที่ชัดเจนมาก ซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าใครอยู่ในกลุ่มใครอยู่นอกกลุ่มเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงมาก จนต้องไม่ต้องมีคู่มือพนักงานเลยทีเดียว พอพูดถึงความเชื่อเฉพาะทาง ประเด็นที่ผมอ่านเจอแล้วต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือเรื่องความรอดครับ โดยเฉพาะขั้นตอนสุดท้ายที่ระบุไว้ คือการรับบัพติศมา ในข้อมูลเน้นมากเลยว่าสำหรับพวกเขานี่ไม่ใช่แค่พิธีเชิงสัญลักษณ์
ถูกต้องค่ะ และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งระหว่างพวกเขากับโปรเตสแตนต์กระแสหลักเกือบทั้งหมดเลยสำหรับคริสเตียนส่วนใหญ่นะคะ บัพติศมาเป็นเหมือนการสวมแหวนแต่งงาน คือเป็นสัญลักษณ์ภายนอกที่ประกาศให้โลกรู้ว่าคุณได้ตัดสินใจแต่งงาน หรือเชื่อในพระเจ้าไปแล้วในใจ
ครับ
แต่สำหรับคณะคริสตจักรของพระคริสต์บัพติศมาไม่ใช่แหวนค่ะ แต่เป็นเหมือนการเซ็นชื่อในทะเบียนสมรส
โอ้โห
มันคือการกระทำที่เป็นทางการ ซึ่งในทางเทววิทยาของพวกเขาคือวินาทีที่การแต่งงานนั้นสมบูรณ์ หรือก็คือวินาทีที่บาปได้รับการอภัยและได้รับความรอด
เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ แสดงว่าสำหรับพวกเขาถ้าเชื่อกลับใจ แต่ยังไม่ได้บัพติศมาด้วยการจุ่มทั้งตัว ก็ยังไม่ถือว่ากระบวนการสมบูรณ์อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ตามหลักคำสอนของพวกเขาคือใช่เลยค่ะ บัพติศมาไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นคำสั่งที่จำเป็นต้องเชื่อฟังเพื่อจะได้รับพระคุณแห่งความรอด ซึ่งก็มีพิธีสำคัญอีกอย่างที่เขาทำเป็นประจำคือพิธีมหาสนิทที่จัดขึ้นทุกวันอาทิตย์เลย สะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับการรำลึกถึงพระเยซูอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ครับผม ความเชื่อที่เข้มข้นขนาดนี้มันต้องส่งผลต่อโครงสร้างองค์กรของพวกเขาแน่ ๆ ซึ่งในข้อมูลก็มีคำศัพท์เฉพาะที่น่าสนใจคือ การปกครองแบบสมัชชาธิปไตย หรือ congregational polity ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน มันเหมือนกับอะไรครับ แต่ละโบสถ์เป็นประเทศของตัวเองเลยหรือเปล่า
<laughs> เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ ก็เกือบเกือบจะเป็นอย่างนั้นเลย สมัชชาธิปไตยหมายความว่าคริสตจักรท้องถิ่นแต่ละแห่ง มีอำนาจสมบูรณ์ในการปกครองตนเองค่ะ ไม่มีสำนักงานใหญ่ ไม่มีประมุขไม่มีสภาปกครองระดับประเทศหรือระดับโลกมาสั่งการได้เลย คริสตจักรแต่ละแห่งจะถูกดูแลโดยกลุ่มผู้นำในท้องถิ่นที่เรียกว่าคณะศิษยาภิบาลอาวุโสหรือ elders และขึ้นตรงต่อพระคริสต์เพียงผู้เดียว
เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ ถ้าอย่างนั้นสมมุติว่ามีคริสตจักรสองแห่งที่อยู่คนละเมืองกันเลย และเขาตีความพระคัมภีร์ในประเด็นเดียวกันไม่เหมือนกัน แล้วเกิดขัดแย้งกันขึ้นมา จะไม่มีองค์กรกลางมาช่วยตัดสินหรือไกล่เกลี่ยเลยเหรอครับ แล้วแบบนี้มันจะมีวุ่นวายเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยพวกเขามองว่าความเป็นเอกภาพ ไม่ได้มาจากโครงสร้างองค์กร แต่มาจากการยึดมั่นในพิมพ์เขียวฉบับเดียวกัน คือพระคัมภีร์
อ๋อ
ถ้ามีข้อขัดแย้งก็จะกลับไปถกเถียงกันที่พระคัมภีร์ แน่นอนว่ามันก็นำไปสู่การแตกกลุ่มย่อยได้บ้างเหมือนกัน แต่สำหรับพวกเขาแล้ว การรักษาความเป็นอิสระของคริสตจักรท้องถิ่นตามแบบฉบับศตวรรษแรกนั้นสำคัญกว่าการมีโครงสร้างอำนาจรวมศูนย์ค่ะ
และในข้อมูลยังมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่น่าสนใจอีกนะครับ เช่น การไม่มีระบบสมาชิกโบสถ์อย่างเป็นทางการ และการไม่สอนเรื่องการถวายสิบลดสองเรื่องนี้ก็มาจากหลักการฟื้นฟูด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ การไม่มีทะเบียนสมาชิกก็เพราะเขามองว่าคริสตจักรคือชุมชนของผู้เชื่อทุกคน ไม่ใช่สโมสรที่ต้องลงทะเบียน
อือหือ
ส่วนเรื่องการไม่บังคับถวายสิบลด หรือก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ก็มาจากการตีความว่านั่นเป็นธรรมบัญญัติในพันธสัญญาเดิม ที่ไม่ถูกนำมาบัญญัติซ้ำอย่างชัดเจนในพันธสัญญาใหม่ เขาสอนเรื่องการถวายตามความสมัครใจและความสามารถแทน ทุกอย่างถูกกรองผ่านแว่นที่ว่า มีอยู่ในพิมพ์เขียวของคริสตจักรศตวรรษแรกหรือไม่
โอเคครับ พอพูดถึงการยึดพิมพ์เขียวแบบเป๊ะๆขนาดเนี้ย ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งในข้อมูลที่ตอนแรกอ่านแล้วงงมาก แต่ตอนนี้เริ่มจะเข้าใจแล้ว คือเรื่องดนตรี มันเกี่ยวกับการฟื้นฟูคริสตจักรยุคแรกยังไงครับ
นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดของการนำหลักการฟื้นฟูมาใช้จริงเลยค่ะ ในข้อมูลจะเห็นว่ามีการแบ่งเป็นสองกลุ่มย่อย คือกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า คณะคริสตจักรของพระคริสต์หรือ Churches of Christ กับอีกกลุ่มคือ คณะคริสเตียนกับคริสตจักรของพระคริสต์หรือ Christian Churches and Churches of Christ ซึ่งจุดที่ต่างกันสำคัญมากจุดหนึ่งก็คือเรื่องดนตรีนี่แหละค่ะ
ต่างกันยังไงครับ
กลุ่มแรกหรือ Churches of Christ ที่จะอนุรักษ์นิยมกว่า จะนมัสการด้วยการร้องเพลงประสานเสียง แบบไม่มีเครื่องดนตรีประกอบเลย ที่เราเรียกว่า a cappella a cappella นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าเหตุผลที่เขาไม่ใช้เปียโนหรือกีตาร์ไม่ใช่เพราะไม่ชอบสไตล์เพลงร็อก แต่เป็นเพราะพวกเขาหาใบอนุญาตในพระคัมภีร์ไม่เจออย่างนั้นหรือครับ นี่มันเหมือนกับการสร้างบ้านโดยใช้พิมพ์เขียวโบราณเป๊ะๆ ถ้าในพิมพ์เขียวไม่มีปลั๊กไฟ ก็คือจะไม่มีการติดตั้งปลั๊กไฟเลย แบบนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมและถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เหตุผลของเขาง่ายๆ แต่หนักแน่นมากในมุมของเขาก็คือ เมื่อสำรวจพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ทั้งหมด พวกเขาไม่พบข้อความตอนไหนเลยที่สั่ง อนุญาต หรือแสดงแบบอย่างการใช้เครื่องดนตรีในการนมัสการของคริสตจักร
โห
ในเมื่อไม่มีคำสั่งหรือแบบอย่างจากอัครทูต พวกเขาก็เลือกที่จะไม่ทำ เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของการนมัสการตามแบบแผนดั้งเดิมให้ได้มากที่สุด มันไม่ใช่เรื่องของรสนิยม แต่เป็นเรื่องของสิทธิอำนาจจากพระคัมภีร์ล้วนๆ
แล้วอีกกลุ่มล่ะครับ
ส่วนอีกกลุ่มที่แยกตัวออกไปก็มองว่า ถึงแม้จะไม่มีคำสั่ง แต่ก็ไม่มีข้อห้ามเช่นกันค่ะ
โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสไตล์ แต่เป็นเทววิทยาล้วนๆเลยจริง ๆ พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ ถ้าดูในแง่จำนวน ในสหรัฐอเมริกามีคริสตจักรคณะนี้อยู่ประมาณ หมื่นสามพัน แห่ง ก็ไม่น้อยเลยนะครับ ส่วนในประเทศไทยก็ดำเนินงานภายใต้ชื่อ มูลนิธิคริสตจักรของพระคริสต์ในประเทศไทย มีคริสตจักรกระจายอยู่ทั่วประเทศเหมือนกัน
ค่ะ
เอาละครับ งั้นเราลองกลับมาที่ปริศนาตั้งต้นของเรากันดีกว่า ตอนนี้ผมคิดว่าเราเจอคำตอบแล้วนะครับว่า แนวคิดหลักหนึ่งเดียวที่อธิบายทุกอย่างได้ ก็คือความพยายามอย่างแรงกล้า ที่จะรื้อฟื้นคริสตจักรศตวรรษแรกขึ้นมาใหม่ จากพิมพ์เขียวของพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เท่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ ทุกอย่างที่เราคุยกันมาล้วนไหลออกมาจากแนวคิดหลักอันทรงพลังนี้ทั้งหมด มุมมองเรื่องบัพติศมาที่จำเป็นต่อความรอดก็เพราะมันอยู่ในพิมพ์เขียว ในฐานะคำสั่งที่ชัดเจน การนมัสการแบบไม่มีดนตรีในบางกลุ่ม ก็เพราะเครื่องดนตรีมันไม่อยู่ในพิมพ์เขียว โครงสร้างที่เป็นอิสระไม่มีสำนักงานใหญ่ ก็เพราะโครงสร้างแบบนั้นมันก็ไม่อยู่ในพิมพ์เขียวเช่นกัน
ทุกอย่างมีเหตุผลในตัวของมันเองหมดเลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้าจะสรุปภาพรวมทั้งหมดอาจพูดได้ว่าคณะคริสตจักรของพระคริสต์คือผลลัพธ์ของความพยายามที่น่าทึ่งมาก ๆ ในการเป็นผลผลิตของกระบวนการเคลื่อนไหวทางศาสนาในอเมริกายุคศตวรรษที่ สิบเก้า ที่พยายามจะข้ามเวลาทางประวัติศาสตร์กลับไปเป็นคริสตจักรในศตวรรษที่ หนึ่ง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
เป็นการเดินทางย้อนเวลาทางความคิดที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ อยากจะดึงประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันไปแล้วขึ้นมาอีกครั้ง นั่นคือการที่คริสตจักรคณะนี้ไม่มีสมาชิกอย่างเป็นทางการ
ครับ
เรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมากในยุคสมัยของเราว่า ถ้าการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ได้ไม่ถูกนิยามด้วยการมีชื่ออยู่ในทะเบียน หรือการเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการ แล้วอะไรคือสิ่งที่ผูกมัดผู้คนไว้ด้วยกันจริง ๆ ในโลกที่เรากดเข้าร่วมหรือออกจากกลุ่มได้ด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว มันมีความหมายว่าอย่างไรที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ดำรงอยู่ได้ด้วยความเชื่อร่วมกัน และการมีส่วนร่วมอย่างสม่ำเสมอ โดยปราศจากโครงสร้างที่เป็นทางการใด ๆ มายึดเหนี่ยวไว้เลย นี่เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อไม่น้อยเลยค่ะ